โอเคครับตอนนี้เอาอีกรอบนะครับวันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ ปิดตำนานเมริกอดนะครับนี่บรรดาผู้ชายนะครับนี่ครับ นะครับเจอกันทักกันด้วยนะครับนี่ครับ
ของจริง
ปิดตำนานนะครับ อีกโรงงานหนึ่งทำงานไม่หยุดอีกโรงงานนี้ปิดโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่แบบแม่งหดหู่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไปเที่ยวกันมาไม่รู้กี่ปีนะครับนี่ บรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้พนักงานกำลังจะออก จิ๊บจิ๊บบอกให้เปิดเพลงเลย บอกให้ปุ๊เปิดเพลงเลย ใจล่มๆหน่อยวันนี้วันสุดท้ายแล้วใจล่มๆหน่อย วันนี้วันสุดท้ายแล้วไม่ต้องรีบ นี่ครับวันนี้นะครับวันสุดท้ายของพนักงานเมริกอตนะครับ ต้องคืนบัตรนะครับ นี่ครับ นี่บรรดาผู้ชายนะครับ เฮ้ยแจ็คทำอะไรต่อ เฮ้ยมีอะไรบอกด้วยนะ ไปเว้ยนี่ครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับพี่น้องเมริกอตนะครับ ดูไว้นะครับเป็นความทรงจำนะครับ33 ปี นี่ครับดูนะครับ
เอาไปแล้ว ไม่มีแล้วบัตร รอครับไปแล้วล่ะ เออให้เจ๊กลับมาพี่มันเมา
นี่ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ศาลพระภูมินะครับที่เคยกราบไหว้กันนะครับวันนี้ก็อาจจะ เหลือแต่น้ำแดง นี่ครับ
เอาแม่ออกไอ้บ้าเอ้ย
โหแจ็คบรรยากาศโคตรดีเลย นี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ เพื่อนกูร้องไห้แล้วเว้ย
เหงื่อแตกไอ้เหี้ย
เพื่อนกูร้องไห้แล้วเว้ยแจ็คร้องไห้แล้วเว้ย โหนี่ เอ้ยโครงการมีจะเปิดมัน
ถ้าเขาแบบเนี้ยถ้ามีออเดอร์เยอะๆ
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่เพราะว่า สิ่งปลูกสร้างอะไรเขาไม่ได้รื้อไง
อย่าหลอกตัวเองเว้ย
เออ
โอ้ยโชคดีไว้เพื่อน
แต่โอเคเพราะว่า
ผม ก็เป็นส่วนหนึ่งของพนักงานนะครับ นี่ครับ
เราให้
ขอรูปหัวใจเยอะๆเลยครับให้กับกำลังใจกับพนักงานทุกคนนะครับ เราก็จะไม่มีภาพนี้อีกแล้วนะครับ เฮ้ยแจ็คมึงยืนตรงนี้ดีแล้วไอ้เหี้ยเขาเห็นมึงไอ้แจ็คมึงคอยโบกมือ โอ้โห เป็นไงกูเปิดเพลงให้เลยเนี่ย
เปิดเหรอ
ว้าบรรยากาศหน่อยสร้างบรรยากาศหน่อย
แล้วเปิดนางแมว
นี่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับ โบกไม้โบกมือนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ ใครอยากร้องไห้ร้องออกมาเลยนะครับวันนี้ คงไม่มีวันอื่นอีกแล้วนะครับ นี่ครับ คนดูคนดู ดูคนดู ให้กำลังใจครับขอรูปหัวใจยาวๆเลยนะครับให้กับพี่น้องนะครับภาพความทรงจำวันนี้เก็บไว้นะครับนี่นะครับ เราอยู่กันยังไงครอบครัวใหญ่ขนาดไหน นะครับ อีกคงไม่มีวันนี้แล้วก็วันวานแล้วหมดแล้วนะครับ ปิดตำนานจริงๆเลยนะครับ มีทางเดียวต้องไปไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยก็ไล่ประยุทธ์ออกเศรษฐกิจจะได้ดีไง
ได้กูสั่งให้เปิดเพลง
เปิ้ลกอดที โอ้มึงนี่จบจากรถกูเนี่ย บอลโชคดีวะมีอะไรมากเหมือนเดิมวะ มีอะไรมา นี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ น้องๆนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับนี่ครับทุกคนน้ำตาคลอกันหมดนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ โบกไม้โบกมือหน่อยเลย นะครับนี่ครับถ้าก้าวออกแล้วนะครับก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้มาที่นี่แล้วนะครับนี่ครับดูนะครับ พี่น้องเมริกอดทุกคนนะครับ โชคดีไว้เพื่อนเว้ย โชคดีโชคดีทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนนะครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับน้ำตาร้องไห้กันทุกคนนะครับวันนี้ นี่นะครับความทรงจำนะครับนี่นะครับ ไม่อยากจะให้มีวันนี้นะครับแล้วก็มาถึง รู้ข่าวกันมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายนะครับเพื่อนแจ็คกำลังล่ำลานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับดูบรรยากาศนะครับ ร้องออกมาเลยครับร้องออกมาเลยครับ นี่ครับ ใครอยากกอดพี่แจ็คนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ แจ็คร้องออกมาเฮียมึงไม่ร้องไห้ไว้เฮียมึงไม่รักน้องๆเออ นี่ครับ นี่ครับ บอลเว้ย ต้องนะ นี่นะครับจ้าโชคดีจ้าโชคดี โชคดีโชคดีทุกคนนะครับนี่นะครับ ร้องไห้กันทุกคนนะครับ ไม่ต้องร้องไห้น้องเอ้ย ครับบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับ ออกจากนี่แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ กูอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แจ็คเว้ยเก็บไว้คลิปนี้นะเองเก็บไว้เลยนะว่า นี่ครับ โชคดีจ้าโชคดีโชคดีโชคดีครับโชคดีโชคดีทุกคนนะเจอกันทักกันบ้างนะ เพชรกอดที เพชรกอดที โอ้ยนมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจ้าสวัสดีจ้า
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
จ้า นี่นะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ร้องออกมาเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ครับเพื่อนเรากำลังส่งนะครับ ใครอยากมากอดพี่แจ็คครั้งสุดท้ายนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีโชคดีนะโชคดี โชคดีนะโชคดีน้องๆโชคดีทุกคนนะ โชคดีโชคดีนะ นี่ครับนกนกเว้ย นกเว้ยโชคดีไว้นกเว้ย โชคดีไว้นกเว้ย โชคดีโชคดี
ยังเจอกันนะพี่แจ๊ค
บาโชคดีโชคดีน้องโชคดีโชคดีนะ โชคดีโชคดี โชคดีจากกันเพื่ออนาคตเว้ย จากกันเพื่ออนาคตนะครับ
พี่บอยมากอดหน่อยดิโอ้ย
โชคดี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  ครับ
ตายแล้ว
โชคดีนะน้องๆนะ
พี่บอยอย่าลืมนะใช้บริการนะ
ครับ โชคดีทุกคนนะครับโชคดี โชคดีนะน้องๆโชคดีนะอุ้ยโอ้ย โชคดีโชคดีไม่ต้องร้อง มึงไม่มาช้าเกินวะ ไป ไปไปไป
เจอยัง
โอเคนะครับ ได้ไว้ปิดตำนานหน่อยไว้เพื่อนพูดหน่อยปิดตำนานละ
โชคดีจะเป็นของพวกเราเสมอ
โอเค โชคดีโชคดีโชคดีน้องๆจ้าโชคดีนะโชคดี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  นี่นะครับความผูกพันนะครับ ความผูกพันนะครับสวัสดีจ้าโชคดี33 ปีเมริกอตนะครับวันนี้ก็ วันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ยังไงกูก็ออกไม่ได้แล้วว่ากูคนขับกูอยู่นี่ ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องว่ะเดี๋ยวโชคดีนะโชคดีโชคดี โชคดีโชคดีโชคดี นี่ครับ โชคดีจ้ะโชคดีนะโชคดีนะ โชคดีนะ โชคดีโชคดี บางทีผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแบบอยู่กันมานานนะครับ ผมอยู่มาร่วม20 กว่าปีเหมือนกันนะครับ พี่มวยดีครับโชคดีนะพี่ ครับขอกอดทีครับพี่มวย โชคดีโชคดีโชคดี
เออ
โชคดี
ขอบใจที่แกเป็นส่วนหนึ่งของเรานะบอยขอบใจมาก
โชคดี พี่แต่โชคดีนะแต่กอดที วันนี้วันสุดท้ายแล้ว แต่กอดทีครับ ขอบคุณครับ
เจอกันในเตะ
ครับ โชคดีพี่ ใช่ครับน้ำตานะครับ ครับ น้องนาก็ร้องไห้นาโชคดีนะพี่ไว้ก่อนดิ นี่นะครับ นี่ครับน้ำตา จากกันเพื่ออนาคตนะครับ ไม่ได้จากกันแล้วหายไป
ตั้งใจนะ
นะครับนี่แหละครับไม่อยากจะให้มีวันนี้เลยนะครับ หดหูครับวันนี้ว่าหดหู จ้าโชคดี โชคดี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  โชคดีนะ โชคดีทุกคนเว้ยน้องๆเว้ย โชคดีโชคดีอย่าลืมไปซื้อผักที่ร้านด้วยล่ะ โชคดีนะครับนี่ทุกคนนี่ ไม่อยากจะให้มีวันนี้เกิดนะครับและแล้ว โชคดีทุกคนนะครับ โชคดีนะน้องๆนะโชคดีครับ นี่ครับ อ๋อสวัสดีครับ โชคดีนะครับน้องๆทุกคนครับ หนูกอดที ต้องร้องไว้หนูไว้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง นี่ครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเมริกอตด้วยนะครับผมก็ สวัสดีครับโชคดีนะ โชคดีโชคดี คนดู200-300 คนน่ะ ไม่ดูไม่รู้ นี่นะครับโชคดีนะโชคดีนะโชคดี โชคดีจับมือสิ โชคดีนะ นี่นะครับ โชคดีทุกคนนะครับวันนี้ โอ้ยต้องร้องไม่ต้องร้อง โชคดีโชคดีไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง โชคดีทุกคนนะครับ ภาพนี่ นี่นะครับ ปิดตำนานวันนี้นะครับเพื่อนๆเรานะครับ33 ปีเมริกอตนะครับนี่ครับพี่เม้ง
ไงทักกันไป
ครับ
ครับ
พี่บอยสวัสดีค่ะ
สวยจังเลยหอมแก้มที โชคดีนะ โชคดีเรายังติดตามผลงานกันอยู่ทางเฟซ
พี่บอยอย่าบล็อกหนูก็แล้วกัน
ไม่โอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ อ้าวเฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไปขับรถบัสแล้วนะครับสวัสดีครับเพื่อนแจ็คนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับ
โชคดีของเราเสมอ
ขอก่อยทีส่งท้ายแล้วไป บายบายเจอกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไปขับรถแล้วครับ เฮ้ยโบเรากอดกันยังวะยังนี่ว่ากอดทีนึงเออถ่ายรูปเลย นี่ครับ ดูน้ำตาเด้ดูน้ำตาเด้น้ำตาหน่อยเด้ มาเว้ย วันนี้วันท้ายจะให้จานยอดขับนะครับ โอเคนะครับเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปขับรถบัสละ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเป่านะเป่ายังเออรอด้วย รอนะ รอนะเดี๋ยวถ่ายทอดสดก่อน นี่ครับน้องๆนะครับ โชคดีทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนนะครับเวลีกอด โชคดีทุกคนนะครับสายตาเจีย เจ๊ไก่ อยากกอดเจ๊ไก่อ่ะ โชคดีครับเจ๊ไก่ นี่ครับ ขอบคุณมากทุกคนนะโชคดีทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปกอดกัน2 ต่อ 2เมียดูอยู่ รอนะ เดี๋ยวเอาไป100ไปให้รถด้วย
โอ้ย
บอกไม้บอกมือหน่อยครับน้องๆ
ดีใจเหรอตกงานอ่ะ
อย่าลืมไปซื้อผักที่ร้านด้วยนะ เดี๋ยวโฆษณาเสร็จเลยอ่ะ
จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจ ผสานดังสายอยู่คู่ทะเล
น้องๆ bye bye หน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อยเร็ว นี่ครับโอ้สายนี้มันเหี่ยวห่อเหี่ยวกันเหลือเกินวะเนี่ยร้องไห้กันทั้งคันเลย เดี๋ยวไปที่ปั๊มเจอกันที่ปั๊ม เดี๋ยวผมไปนะ น้อยปั๊ม คนขับไม่ได้กอดต้องรอกูคนเดียว โอเคขอโทษขอบใจมาก ไปถ่ายทอดสดมานะครับเนี่ยสายเราแล้ว ใครร้องไห้มั่งยกมือขึ้น นี่นะครับ บรรยากาศรถเรานะครับห้อยเหี่ยว เฟซก็ไม่มีเล่นเพราะไม่ได้เปิดเน็ต โอเคครับ